ล็อกไว้ก่อนเลย ล็อกไว้ก่อนเลยเพราะยังไม่เสร็จ เช็ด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 เนี่ย
คือสมัยก่อนอะ
เช็ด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 เดี๋ยวเช็ดแห้ง
อะไรที่ไม่เคยไปต้องไปเพราะมาทุกที
เช็ดหมาดก่อนแล้วไปเช็ดแห้ง อ่ะหันไปดิหันมาไปนี่เออหันมานี่ดิเออ อย่างนี้มาเนี่ยพอไม่เห็น ขนเยอะเลยเจ้าเนี้ยเจ้าเนี้ยขนเยอะจริงเจ้าเนี้ยเจ้าเนี้ยขนเยอะ ขนเยอะขนเยอะ ขนเยอะไปไหม ลีลาเยอะ นี่ไม่เห็นโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เสร็จ ล็อกไว้ก่อนเลย ล็อกไว้ก่อนเลยเพราะยังไม่เสร็จ เงยหน้าขึ้นที่ก้มหน้าลงน้ำเข้าตา อืม ตาอย่าดิ้น ก้มลงยิ่งเข้าตาดิ
เนี่ยนะ
เออ
ไม่อยากได้เหรอ เที่ยว
มา
ไม่เคยไปก็พาไปรู้จัก
เร็ว
พาไปสวนลุมพินี
เช็ดตัวแล้วจะได้ไปวิ่งเล่นเนี่ย
พาไปทะเล
ดูดิเนี่ย
เดี๋ยวนี้
ตัวเปียกเงี้ย ตัวเปียกนี่เช็ดคางก่อนดิเช็ดคางก่อนดิเช็ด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 เนี่ย
คือสมัยก่อนอะ
เช็ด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 เดี๋ยวเช็ดแห้ง
อะไรที่ไม่เคยไปต้องไปเพราะมาทุกทีแล้วมันต้องไป
เช็ดหมาดก่อนแล้วไปเช็ดแห้ง อย่าพึ่งมานั่งดี
อยู่แล้วต้องไปทุกไง รถไฟฟ้าก็ขึ้นมาแล้วรถไฟฟ้าก็ขึ้นลงขึ้นมาแล้วลูก